4 อันดับดาราที่อยู่กับพ่อแม่บุญธรรมมาตั้งแต่กำเนิดและไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน เรียกว่าได้ใช้ชีวิตคู่ทั้งคู่ของเรานั้นเป็นบางคู่อาจจะพบว่ากับเรื่องที่ไม่น่าคาดฝัน หรือชีวิตที่ไม่ได้โรแมนติกด้วยสืบไปราบรื่นไปด้วยกันวันนี้ทีมงานของเราจะพาทุกท่านไป ท่ามกลางทุกท่านไปพบกันเรื่องราวของความรักและอบอุ่นสนุกบริสุทธิ์ของเหล่าสี่คนดังในวงการบันเทิง พวกเขาได้การอุ้มมาเลี้ยงและอยู่กับพ่อแม่บุญธรรมมาตั้งแต่กำเนิดและไม่ใช่ผู้ที่กำเนิดให้แท้จริงจะเป็นใครบ้างเราจะไปติดตามพร้อมกันเลยจ้า อันดับ1ดีเจเพชรจ้ากุลโมสมัยและเป็นอีกหนึ่งคนที่ดีเจเพชรจ้าได้ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการหนึ่งที่ความจริงและของอาม่านั้นไม่ใช่แม่